สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจดีไซน์กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยสวัสดีค่ะทุกคนาสวัสดีทุกคนค่ะ โอ้โหทำไมวันนี้แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็อกแดงก็อกดำทำไมอะคะเดี๋ยวก็อกแดงนี่เป็นอะไรคะก็อกแดงเป็นเมียนหลวงที่เขาแย่งเป็นทีมเมียนหลวงนะคะทุกคนแล้วก็อกดำละคะเมียนน้อยค่เป็นทีมเมียน้อยแค่ปากแดงแรงฤทธิ์ค่ะนี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะน้องดีไซน์กับน้องเกลลี่นะคะก็จะมาถ่าย MV เพลงกันนะคะเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงนี้กำลังดังในติ๊กตอกเลยนะ รักควรมีสองคนใช่แล้วนี่จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวแม่กุ้งจะพามาดูเบื้องหลังกันนะคะทุกคนปะอบิกาปเตรียมพร้อมค่ะไปหาแม่เกตค่ะยะไรลูกเยอเย่ยมมากเย่ยมมากเจียเศ้าต่อเลย ไปดีใส่ลมเลยเออดีพิ่เกลียวใส่เลยใส่ลมเยี่ยมดีเออมองหน้ากันมองหน้ากัน มองไปก่กอดมองไปก่กอดมองมองหน้ามองหน้ามองหน้าตาขวาตาขวาเออมองหน้าไว้มองหน้าไว้มองหน้ามองต้องเดือดเดือดเลยเดือดตาข้าแค่ เขาจัดเต็มเวันนี้เราเป็นนักเตนดีไซน์ทังนี้เขาก็เขาไม็้อะน้อยอยเริมม่เอาหม่เอาใหม่เอาห่ไ่ได้ต้อจริงนงม่น้อกนอกแต่ดดแดดมันมีเดดโด

i yeah, <laughs>